ทำไมบางอันถอดแอปได้เลย แต่บางอันถอดแล้วต้องกลับเครื่องหมายในคลิปนี้ พี่มาเล่าให้ฟัง แอปในที่นี้ก็คือค่าสัมบูรณ์ มันจะมีหลักการถอดแอปอยู่ 2 หลักการ หลักการแรกคือถ้าในแอปเป็นบวก พี่ให้ชื่อสี่เหลี่ยม เราจะตอบตัวในแอปได้เลย แต่หลักการที่ 2 บอกว่า ถ้าในแอปพี่ตั้งชื่อว่าสี่เหลี่ยมมันติดลบ เวลาถอดแล้วอะต้องตอบตัวในแอป แล้วมากลับเครื่องหมาย คือมันจิ้มลบให้มันอีกทีหนึ่งมันก็ตอบตัวในแอป แล้วมากลับเครื่องหมายลักษณะนี้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเอาในกรณีที่ในแอปเป็นบวกก่อนนะ และเราตอบตัวนั้นได้เลยนะ น้องดูตามพี่นะ ถ้าเกิดว่าพี่เจอแอป 7 น้องว่าน้องตอบอะไร ต้องตอบ 7 อยู่แล้วพี่ เพราะถอดแอปมาต้องได้ค่าบวก เอาใหม่ ถ้าน้องเจอแอป 20 น้องตอบอะไร ต้องตอบ 20 อยู่แล้วพี่ ถอดมาต้องเป็นค่าบวก ถ้าน้องเจอแอป 500 น้องตอบใคร ต้องตอบ 500 อยู่แล้วพี่ ถอดออกมามันต้องเป็นค่าบวก ไอ้หลักการฝั่งซ้ายที่น้องเห็นน่ะ มันหมายความว่าถ้าในแอปเป็นบวก ถูกต้องไหมเลข 7 เป็นบวก ตอบตัวนั้นได้เลย ถ้าในแอปเป็นบวก ตอบตัวนั้นได้เลย ถ้าในแอปเป็นบวก ตอบตัวนั้นได้เลย แสดงว่าเราจะใช้หลักการที่ตอบตัวนั้นได้เลย ก็ต่อเมื่อในแอปเป็นบวก เราจะตอบตัวนั้นได้เลย ถัดไปมาดูโซนลบ มาดูโซนลบ เช่น ถ้าสมมุติว่าพี่มีแอปลบ7และถ้าพี่ทะลึ่งไปตอบในแอปได้เลย ตอบลบ7ได้เลยน้องว่าถูกปะไม่ถูกอยู่แล้วพี่ เพราะถอดแอปมาต้องเป็นค่าบวกใช่ไหมวิธีที่จะทำให้มันถูกรู้ไหมทำยังไง น้องต้องติดลบให้มันอีกหนึ่งรอบ เพราะลบลบมันจะกลายเป็นค่าบวก เอาพี่หลักการนี้มันมาอย่างไงนะ มันมาจากหลักการที่ว่าถ้าในแอปติดลบ เวลาถอดแล้วเนี่ย เราต้องตอบตัวในแอป แล้วมากลับเครื่องหมายเพื่อให้มันเป็นบวก เอาใหม่นะ ถ้าสมมุติว่าน้องเจอแอปลบ20และน้องไปตอบลบ20เลยได้ไหม ตอบตัวในแอปได้เลยไหม ไม่ได้ เพราะถอดมามันต้องเป็นค่าบวก ถ้าจะให้มันเป็นค่าบวก ถ้าจะให้มันถูก น้องจะต้องไปจิ้มลบให้มันอีกหนึ่งรอบ ลบลบเป็นค่าบวกตอบ 20 มันก็เลยตรงหลักการตรงคอนเซ็ปต์ที่ว่าถ้าในแอปติดลบ แล้วเวลาเราตอบตัวในแอปอะเราต้องมากลับเครื่องหมายอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเป็นค่าบวกจะตอบ 20 ทันไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องเจอแอปลบ500 แล้วน้องไปตอบลบ500เลยอะไม่ได้ เพราะถอดมาต้องเป็นบวกหลักการที่ถูกคือต้องตอบตัวในแอปที่เป็นลบ500แล้วต้องกลับเครื่องหมายเพื่อให้มันเป็นบวกนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักการสุดท้ายที่พี่จะสรุปคือ ถ้าในแอปเป็นลบ เวลาเราตอบตัวในแอปต้องกลับเครื่องหมายให้มันเพื่อให้เป็นบวก สุดท้ายท้ายสุดหลักการถอดแอปที่ใช้บ่อยๆมี 2 หลักการ หลักการแรกในแอปเป็นบวก อันนี้ไม่ยากตอบตัวเดิมได้เลย แต่ถ้าในแอปติดลบ เวลาน้องตอบตัวในแอปเนี่ยต้องกลับเครื่องหมาย เพื่อให้มันเป็นบวกนั่นเอง